คุณลุงเรา
โอ้
ถือคักปะ
ถือคักแน่
หึ
ถือคักถือแน่แล้ว
เท่าไหร่น้องเบล
สองล้านกว่า
สองล้านกว่า งวดก่อนล่ะ
ล้านแปด
ป้าดกี่งวดติดแล้วเนี่ยทำไมเขาถูกเยอะจัง
เฮ้ยก็ถูกถูกติดนะสามงวดเนาะแล้วเพิ่นก็มาเว้น
อืม อืม
แล้วเพิ่นก็มาถูกอีกอย่างนี้นะ
ถูกทีหลักล้านตลอดเลยเลยครับ
หลักแสนหลักล้าน
หลักแสนหลักล้าน
ใช่ เพราะว่าเพิ่นเล่นหนัก ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อกับเจ้าเดียวนะ ที่จะถือเป็นล้านนะมันก็
เออ โอ้ยังว่า
ซื้อหลายๆ
โอ
เมื่อ้ว่าอัน FC ว่าเอ้าอันพูดเดียวเพื่อสิมาจ่ายหนักปานนั้น <laughs> บ่แม่นเพิ่นก็ซื้อน้ำหลาย
โอ้ซื้อซื้อซื้อหลาย
หลายคน
หลายคนไปหยิบลอตเตอรี่หลายที่
ครับผม แม่น
อ
หลายืทีลอตเตอรี่สามร้อยกว่าใบก็ซื้อ
ม โอ้โหจนจนท่านมาร่วมสร้างเลยน้องเบล
แม่นครับ รวมสาง
อืม สร้างพญานาคเนาะ
แม่นครับ
เสร็จหรือยังครับพญานาคเรา
ก็กำลังขึ้นเรื่อยๆ
กำลังขึ้นเรื่อยๆพ่อโซดาก็มาแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับ ครับผมพอ
วันนี้พ่อโซดาไม่รอดวันนี้นะ ที่ว่าอะไรนะสมัยก่อนพ่อโซดาคือปลดหนี้สิบสี่ล้าน
ครับผมปลดหนี้สิบสี่ล้าน
เลขสูตรของท่านเนาะวันนี้ท่านก็ว่าจะทำสูตรให้อยู่
ครับเลขสูตร อืม
ครับ วันนี้จะเป็นนี่อยู่ในสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ครับอืม
วัน
ไม่ครับไอ
งวดก่อน เป็นเลขสูตรเนาะน้องเบลเนาะ
ครับเลขสูตรของผม
ครับเป็นเลขสูตรฝันไหมงวดนี้ฝันไหมครับผม
ยังไม่ฝัน
ยังไม่ฝันเลย
น่าจะเกือบใกล้ๆนั่นแหละ
อืม
แต่งวดที่แล้วอะฝัน
อ่า ฝันว่ายังไงน้องเบล
ฝันว่าปิงน่ะมาเกาะ เกาะตรงเนี้ย
อ่า
แล้วทีนี้ก็สะบัดออกเลือดเต็มเลย
อืม
ไปไปถามใครใครก็บอกว่าแปดห้าห้าแปดฮันละเพราะว่าปิงกับแปดผู้ใส่กับน้ำหา
อืม
อืม ก็เลยห้าแปด
อืมห้าแปดไปหาผู้ใดตีให้กับห้าแปด
นี่คือที่มาของห้าแปดเนาะ
เฮ้ย แมนครับ
ครับ
ผู้ฟันแม่นนะครับเนาะ
ห้าแปด
อืม
แม่นค่ะ
แม่นแม่น
สูตรก็แม่น
ครับ
ก็แม่น
ส่วนมากจะสามตัวบ่อยนะ
สูตร
สูตรน้องเบล
ใช่ สูตรเมื่อกี้เข้าบนนะ
เข้าบนใช่ไหม
สี่หกนะ
ใช่ใช่ใช่เข้าอยู่อ๋อสูตรน้องเบลเข้าอยู่
อืม ครับ แล้วก็เข้าเข้าบ่อยคือเลขวิ่งเลย วิ่งนี้ไม่หลุด
วิ่งเคยหลุดบ้างยัง
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเลย
ปีหกแปดนี้หลุดหรือยัง
ยังเลย
ยังไม่หลุดเลย
ใช่ เลขวิ่งอะ
เลขวิ่ง
ใช่ เมื่อกี้ก็วิ่งให้วิ่งให้วิ่งสามวิ่งสี่เนาะมันก็เข้าอ่า วิ่งสี่เข้าสี่
อืม อืม
อืม
หนึ่งตุลานี่วิ่งอะไรน้องเดียว
หนึ่งตุลาได้วิ่งหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
ครับ บนล่าง
อืม
หนึ่งตุลาได้หกกับเจ็ด
ขออนุญาตคัดลอกแป๊บหนึ่งเป็นสูตร งวดที่แล้วเลขสูตรก็เข้า เลขฝันก็เข้าเนอะน้องเบลเนาะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าเลขวิ่งนี่คือปีหกแปดสูตรนี้ยังไม่หลุด
ครับ ยังไม่หลุด
อืม
สองตัวมาตัว
ครับสองตัวมาตัวบางทีก็ถ้าถ้าผมจับจับอ่าชุดสามตัวได้เข้าเมื่อกี้นะ
ครับ
เอออ่าสี่อะไรนะที่มันออกไอ ห้าหกนะอ่า
สาม
สามห้าหก
อืมสามห้าหก
เออนะที่ที่
วันวันนี้เข้าสามตัวเนาะสามห้าหก
เออ แล้วก็เมื่อกี้มันมันได้สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
เออ ก็เกือบก็เกือบเหมือนกัน
อืม ถ้าสี่หกหกนี่โต๊ดเลยเนาะ
ใช่
อืม
น้องเบลเน้นตัวไหนครับ
โอ
ครับ
้
การ
นี่ตัวเน้น
เน้นเจ็ดศูนย์หก
เน้น
ครับ
ฮะ
เจ็ดศูนย์หก
เน้นเจ็ดศูนย์
ครับ
สอง
หก
สามตัวเลยใช่ไหมเจ็ดศูนย์หก
ตัว
ครับ
เนี่ย
เจ็ดศูนย์หกกับศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์งวดนี้
ถ้ากี่งวดแล้วน้องเบลถูกติดติดกันมาเนี่ยครับสำหรับของน้องเบลเนี่ยฮะ
ของผมงวดนี้น่างวดที่สาม
งวดที่สามแล้ว
ครับงวดที่สาม
โอ้มีแต่คนแม่นๆเนาะที่นี่เนาะ
ครับ มันมันจะเข้าเลขสูตรบ้างเลขฝัน
อืม
อืม
ครับ
ครับ
เป็นยังไง FC ทักหา
โอ้ย
สายไม่เลย รับสายไม่ไหวเลย
คือไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่
ทำงาน
ใช่
อืม
บางทีก็โทรมาถามว่าเป็นหมอดูหรือเปล่า
หน้าตาเหมือนหมอดูมั่ง
โอ้หน้าตาเหมือนหมอดูเนาะน้องเบล
ครับก็เลยแบบว่า
อืม
อยากให้ดูดูเอาดีกว่า
ครับ
แล้วก็เขาในช่องก็ลงให้อยู่แล้ว
ครับผม
ครับ ไม่ต้องโทรมา
อืมให้ให้ดูเอา
ให้ดูในช่องโลดเนาะ
อืม ใช่ครับ ให้ดูในช่องเอาเลย บางทีโทรมามันก็ไม่ได้รับ
ครับ
ครับผม
วันนี้จะเป็นสูตรของน้องเบลไปก่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตามเลขคุณลุงด้วยเนาะน้องเบลน้องเบลสืบให้หน่อยนะเลขคุณลุงนี่
ครับ ได้ ก็เรียกคุณลุงก็ใกล้ๆกันนี่แหละ
ไม่หนีกัน
ใช่
ดัดหลุดมาหรือยังเลขเลขลับคุณลุงนี่
ยังยังเลย น่า
อืม
น่าจะใกล้ๆวัน
ครับ
ก็ไม่ได้ยินจากปากแกหรอกยินได้ยินจากคนอื่น
จากปากแกแล้วแกไม่บอกเหรอหรือว่าไง
แกก็ไปซื้อแล้ว
ครับ
แล้วคนอ่ะเขาก็จ้องแกอยู่ ว่าแกไปซื้อตัวไหน <laughs> เขามาคุยกันอย่างนี้นะ
แสดงว่าบ้านสร้างแป้นนี่ถือเบิดบ้านเลยท่านนี่
เบิดบ้านล่ะ
โอ
เพราะว่าเขาก็ดูอยู่ว่าลุงน่ะจะไปซื้อตัวไหน
้
เขาก็ไปซื้อตามกันหมดนะในบ้านนะ
โอ
ถูกถูกกันหมด้
โอ้
ก็ไม่ได้ยินจากแกหรอกก็คือคนที่ตามแกน่ะ
ครับ
เขามาคุยกันบอกว่าเออวันนี้งวดนี้แกซื้อตัวนี้นะอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
โอ้แสดงว่าถูกเบิดบ้านเลยเนาะ <laughs> มีแต่เรานะไม่รู้เรื่องกับเขา <laughs> เพราะเราไม่ได้มา
อยู่อยู่ไกลๆมาดูอย่างเนาะโอ้
เออ รอบนี้รอบนี้
ขนาดวันหวยออกผมเข้าไปในบ้านเขายังคุยกันเลย
เหรอ
ว่าลุงแกซื้อตัวนี้ตัวนี้นะแค่สองตัวเนี่ย
เมื่องวดที่แล้วแกถูกตัวไหน
สี่หก
แกไปมาจากไหนน้องเบล
แกซื้อสี่หกกับสี่เก้าแค่นั้น
อืม
สองหางแค่นี้
ใช่แค่นั้นสี่หกกับสี่เก้าแกไม่เล่นเยอะ ถ้าถูกก็ถูก ถ้าไม่ถูกก็ไม่ถูก
โอ
อื้ม
ถ้าถูกคือได้เยอะ
แกไปเอามาจากไหนน้องเบล แกไปนั่งเอาเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าแกเอามาจากไหน
แม่น แต่ว่าแม่น
แต่ว่าแม่น คือแกไปเอามาจากไหนผมไม่รู้
อืม
รู้แต่วันที่หวยใกล้จะออก <laughs> ว่าแกได้ตัวนี้ตัวนี้ แกได้แค่สองหางเท่านั้น ถ้าเป็นถ้าเป็นอ่า แกซื้อสี่หกแกต้องซื้อสี่เก้าด้วย อย่างนี้นะ
อืม ประมาณสักวันที่สามสิบเอ็ดนี่เราเราจะรู้ไหม หรือว่าต้องวันที่หนึ่งอย่างเดียว
น่าจะวันที่หนึ่งนะเพราะว่า
วันที่หนึ่งตอนเช้า
ใช่พ่อผมเข้าไปในบ้านผมได้ยินว่าแกซื้อตัวนี้ตัวนี้
เอา FC ต้องพิมพ์รอไว้นะครับ อยากให้อังแอดมินมาไหม ให้พิมพ์รอเนาะ
ครับ
ครับผมพิมพ์รอเลย
พิมพ์รอไว้
ถ้าถ้าบอกพิมพ์รอเดี๋ยวจะมาตามให้วันเช้าวันที่หนึ่ง
ครับ
เนาะน้องเบลเนาะ
ใช่
จะมาถามน้องเบลนี่แหละ
มันวันที่หนึ่ง ไม่งั้นก็ ช่วงเย็นวันที่สามเอ็ดน่าก็จะน่าจะได้แล้วแหละ
ได้ใช่ไหม
ใช่ แต่แกน่ะแกอาจจะไปซื้อไว้ก่อนแล้ว
สามสิบเอ็ดก็ได้เนาะ
ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว
อืม
แต่คนยังไม่รู้
อืม โอ
มารู้มารู้ช่วงใกล้นั่นแหละ
้ ครับ ก็ต้อง
เขาเจ้าก็สิถามกันว่าเราซื้อตัวใด
ใช่ แกไปซื้อหลายหลายหลายที่หลายบ้าน
เนาะ อืม ก็ตัวไหนที่ซื้อเยอะที่สุดอะตัวนั้นแหละเนาะน้องเบลใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้น้องเบลไปตามให้หน่อยเป็นลุงของน้องเบลใช่ไหม
ค่ะเป็นลุงอาจารย์ต้อม
ลุงอาจารย์ต้อมอืม
ครับ แกก็ผ่านไปผ่านมาบ่อยอยู่นะอยู่นี่
ครับ
บางทีญาติก็เห็นนะแต่ไม่รู้จักแกหรอก
เหรอ เอ้าเหรอ โอ
แกก็ไป้ไปมามาบ่อย แกขี่ซาเล้งนาแกอยู่ข้างบนนี่เอง
ผ่าน ผ่านไปผ่านมาอยู่แถวเนี้ย เอา FC อยู่ใกล้ๆมันดักรอเลยครับเด้อ เอาวันนี้ขอดูสูตรน้องเบลก่อนนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเลขรับคุณลุงเดี๋ยวเราค่อยมาตามเนาะ
อันนี้
อ่าสองสามงวดนี่ไม่ตก
ครับ
ห้าหกล้านแล้วเหรอน้องเบล
ก็
คุณลุงนะ
โอ้ยได้เยอะอยู่ แกเพิ่งไปดูรถไหมนะเมื่อกี้
โอ้โห
อืม
เห็นแม่แกว่านะ
เพิ่นเลยเป็นล้านแล้วต้องไปดูรถเนาะ
วิ่งหกกับเจ็ดนะครับ บนล่าง
ครับ วิ่งยังไม่เคยหลุดเนาะน้องเบลเนาะ
ครับ
อืมวิ่งไม่เคยหลุด
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ในปีหกแปดนี่ยังบ่หลุด
ยังครับ ยัง
อืมคักคักคัก
ถูกมักถูกซอบน้องเพียวตัวได้ครับ
นี่ครับเจ็ดศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์หก